สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครู Gift จะมาพูดกับเด็กๆเรื่องหนูน้อยนักสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องการสัมผัสผ่านทางดวงตา ดวงตาเราใช้ทำอะไรคะ ใช้ดู อ่า แล้วก็การเรียนรู้สัมผัสทางจมูก ก็คือการดมกลิ่นนั่นเอง เรามาดูกันเลยค่ะ อ่าค่ะ มาดูภาพแรกเนาะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาดวงตาของหนู ตาหนูใช้ดูใช่ไหมลูก แล้วหนูก็ชอบดู อ่า ภาพนี้ดูเด็กดูซิ เด็กๆคนเนี้ย เด็กผู้ชายกำลังจ้องดูทีวีใหญ่เลย เด็กๆจ้องดูแบบนี้นานๆได้ไหมลูก อ้าว ไม่ได้เลยนะคะ มันจะทำให้หนูแสบตา ตาเสีย ถ้าหนูจะดูทีวีนะคะ หนูให้ดูห่างๆเนาะ นี่ก็เช่นกันค่ะ มือถือนี่เลย มือถือเด็กๆมีอยู่แล้ว ถ้าเด็กๆแอบจ้องมือถือ โอ๊ย แสงมันสว่างไหมลูก โอ้ จ้าตามากเลย ถ้าเกิดแสงสว่างจ้าตาแบบเนี้ย หนูไม่ควรดูมือถือนานนะคะ หนูจะปวดตามากเลย ถ้าหนูอยากมีสายตาที่ดี หนูควรดูแลสายตาของหนูนะคะ
นะคะเด็กๆจะเห็นภาพเด็กผู้ชายนั่งมองออกไปหน้านอกหน้าต่าง เห็นเด็กๆมองแสงสว่างที่จ้าๆ ถ้าเกิดเรามองออกไปในที่ที่มีแสงสว่างจ้ามากๆ จะทำให้เราแสบตาได้นะคะ
แสงสว่างมันจ้ามากเลยอะ มาดูหน้าต่างครู Gift นี่สิ โอ้ แสงจ้าสว่างมากเลย ถ้าเด็กๆไปจ้องหน้าต่างมากๆนะคะ จ้องไปที่แดดส่องจ้าๆ หนูก็จะปวดตานะคะ ดังนั้นไม่ควรไปจ้องแสงแดดนานๆเนาะ พระอาทิตย์ก็เหมือนกัน ไม่ควรใช้สายตาจ้องไปที่พระอาทิตย์โดยตรง เพราะว่ามันมีแสงสว่างที่จ้าเกิน มันจะทำลายตาของหนูให้แสบตา แล้วบางทีอาจจะตาบอดได้นะ ถ้าจ้องพระอาทิตย์นานๆนะลูก ดังนั้นหนูควรจะใช้สายตาให้ถูกต้อง ไม่ควรจ้องแสงที่ที่มีแสงสว่างจ้าเกินไปนะคะ
ต่อไป
เรามาดูการเรียนรู้รับรู้สัมผัสทางจมูกกันดีกว่า วันนี้ครู Gift มีอะไรมาให้ดูด้วย ดูแล้วก็ใช้จมูกดม อ่านี่อะไรเอ่ย อ๋อ แป้งของเด็กๆนั่นเอง มาดมดูสิคะ อืม หอมค่ะ กลิ่นหอมมากเลย แต่ว่าสองอย่างเนี่ย แป้งสองกระปุกเนี่ย กลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ หอมคนละแบบ ไหนเด็กๆลองเอาแป้งที่บ้านหนูมาดมสิคะ ว่าจะหอมเหมือนกันหรือเปล่า ปิ้ง ครู Gift มาอีกแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย อ่า นี่ก็คือน้ำหอมนี่เอง น้ำหอมจะต้องมีกลิ่นยังไงคะลูก อ๋อ มันก็ต้องหอมสิเนาะ ไหนมาลองดมดีกว่า อืมหอมจังเลย ไหนเด็กๆลองไปขอคุณแม่สิคะคุณแม่ครับคุณแม่คะขอดมน้ำหอมคุณแม่หน่อยสิคะว่าหอมหรือเปล่าเนาะน้ำหอมมีกลิ่นหอมจมูกหนูก็สามารถรับรู้กลิ่นหอมได้นะคะ เป็นผลไม้ค่ะ อะไรคะลูกแดงๆอ่ามันคือแอปเปิลนั่นเอง เอ๊ะแต่มันจะมีกลิ่นไหมเอ่ย เด็กๆลองเอามาดมกันดูนะ อืมมันไม่ค่อยได้กลิ่นนะ มันก็มีกลิ่นหอมๆนิดๆแต่กลิ่นไม่ค่อยแรงครูกิฟจะลองใช้มีดผ่าผลไม้ดู ชื่อ ว่าจะหอม กลิ่นชัดเจนหรือเปล่า ได้กลิ่นไหมอืม อ่าครูกิฟได้กลิ่นแอปเปิ้ลมันมีกลิ่นที่หอมหวานมากเลย อืมเด็กๆลองเอาผลไม้ที่บ้านมาดมดูสิคะว่าแต่ละชนิดมันมีกลิ่นแตกต่างกันไหมเนาะต่อไปค่ะ นี่เลย อะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง อ่ะ มันคือยาดมนั่นเอง ยาดม เห็นคุณพ่อคุณแม่ชอบใช้ดมกันใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้เวลาปวดหัววิงเวียนศีรษะ ก็จะดม อืม สดชื่นจังเลย หอมจังเลย มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ รู้สึกเย็นเย็นจมูกนะเด็กๆลองไปขอคุณพ่อคุณแม่มาทดลองดมดูนะคะ มันจะทำให้ เวลาคนที่รู้สึกเป็นลมเวียนหัวเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากขึ้น แต่ดมเยอะไม่ดีนะคะ หนูจะแสบจมูกนะลูก แล้วก็มันก็ทำลายเยื่อบุจมูกข้างในหนูด้วยนะคะ ดมเฉพาะเท่าที่จำเป็นเนาะ กิฟเริ่มหิวแล้วค่ะ ได้กลิ่นหอมของอะไรมาเนี่ย อืม ขนมเค้กหอมมากเลย มันจะมีกลิ่นของขนมหอมๆหวานๆ เด็กๆลองเอาขนมที่บ้านมาดมดูนะคะ ว่าจะหอมเหมือนกันหรือเปล่า ส่วนนี่ อันนี้ก็เป็นของกินเหมือนกัน ในถุงครูกิฟมีของกิน กลิ่นมันเป็น กลิ่นหอมไม่เหมือนเค้กเมื่อกี้นะคะ มันคนละกลิ่นกัน อันนี้กลิ่นหอมหวาน อันนี้กลิ่นออก อาหารกรอบๆ มันก็คือหมูกรอบนั่นเอง นี่ หมูแผ่นกรอบมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมัน เด็กๆลองไปหา ในครัวเนาะ เข้าไปในครัวกับคุณพ่อคุณแม่ ลองหาอาหารหาขนมมาดม แต่ละกลิ่นมันมีกลิ่นที่แตกต่างกันนะคะ มาเมื่อเข้าครัวมาดมกลิ่นในสิ่งต่างๆในครัวครูกิฟก็ไปเจอนี่ค่ะ อะไรเอ่ย น้ำปลา เอ๊ะ น้ำปลามันจะมีกลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมไหมคะ โอ้ไม่น่าจะเหมือนเรามาดมกันดีกว่าเนาะ อืมมันกลิ่นออกฉุนๆเหม็นๆนิดๆเนาะบางคนก็ว่าหอมน้ำปลาแต่บางคนก็ว่าเหม็นน้ำปลามันมีกลิ่นออกเค็มๆเพราะมันเป็นกลิ่นคาวปลาที่เขาหมักจนได้น้ำปลาเด็กๆลองไปดมดูนะนอกจากน้ำปลาแล้วในครัวครู Gift ครู Gift ไปเจอนี่ค่ะ นี่เลย สีออกน้ำตาลน้ำตาลมันคืออะไรเอ่ย อ๋อมันคือกะปิมาดมดูดีกว่า อ๋อย เหม็นยังเลยอ่ะเด็กๆบางคนไม่ชอบกลิ่นกะปิเลยเพราะมันมีกลิ่นเหม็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 นมากเลยมันเป็นกะปิใช้ทำอาหารแต่บางคนเขาทานข้าวคลุกกะปิเขาก็ว่าหอมนะแต่เด็กๆบางคนวันช่วงก่อนตอนเปิดเทอมเด็กๆกินข้าวกะปิเด็กๆว่าทำไมมันเหม็นเหม็นมันคือกลิ่นกะปินั่นเองค่ะอืมกะปิมันเกิดจากการหมักกุ้งเคยเนาะกุ้งมันหมักหมักมันก็เลยเกิดการหมักดองเค็มทำให้กลิ่นเหม็นเค็มๆเนาะ อ่ะต่อไปในครัวครู Gift เจออีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลาร้า โอ้ยปลาร้ามันกลิ่นยังไงนะ มันจะเหม็น เหมือนน้ำปลาเหมือนกะปิหรือว่ากลิ่นมันแตกต่างกันยังไงมาดมดีกว่า อืม อ๋อ เหม็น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 ที่สุดเลยเหม็นยิ่งกว่าน้ำปลาเหม็นยิ่งกว่ากะปิด้วยอ่ะเด็กๆอยากลองดมไหมคะถ้าเด็กๆอยากลองดมไปเข้าครัวที่ห้องที่บ้านหนูห้องครัวนะคะแล้วหนูลองหา อ่าอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆเนี่ยในการทำอาหารเนี่ยมาลองดมดูนะว่ามันจะมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น นะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆไปทดลองดมกลิ่นต่างๆที่อยู่ในบ้านกันหรือยังสิ่งต่างๆสิ่งของต่างๆอ่าเด็กๆก็จะได้รู้เลยเนาะว่ากลิ่นอะไรหอมกลิ่นอะไรเหม็นแต่สามารถแบ่งแยกได้เลยคัดแยกว่าของกลุ่มนี้เป็นกลิ่นหอมของกลุ่มนี้เป็นกลิ่นเหม็นแล้วหนูได้กลิ่นอะไรอะไรมาจมูกหนูเนี่ยแหละก็จะใช้ประสาทสัมผัสในจมูกเนี่ยในการรับรู้กลิ่นต่างๆทำให้หนูแยกแยะออกเนาะ โอเคค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรับรู้ กลิ่นแล้วนะคะ